ริงในพรรคครับ
อ่ะ วันนี้จะร้องเพลงอะไร
ค่ะ
โอ้
คุณรู้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไหมคะคุณของคุณทราบใช่ไหมคะ
เออ
มาต้องร้องเพลงค่ะ
มันมันเป็นข้อบังคับหรือมันเป็น
ดูยิ้ม
option ที่สามารถเลือกได้ครับ
ไม่เลือกเลือกไม่ได้ฮะ
ไม่มี option เลือกไม่ได้ค่ะ
คุณต้องร้องเพลง คุณหลวมตัวมาแล้ว
โอ้
ใช่ไหม น้องไบรท์
ใช่ใช่ค่ะ สักเพลงหนึ่งค่ะ คุณเผ่าภูมิ
อ่า
เอาเพลงที่เพลงโปรดที่ร้องบ่อยๆก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวขอหาก่อนขอหาก่อน
นี่ นี่เรื่องจริงเห็นไหม
เห็นไหมจริงๆจริงๆ
เราไม่มีทางเลือกใช่ไหมครับ
เพราะปกติเราจะเห็นคุณ
ไม่มี ผมรู้ว่าคุณอยากร้อง
เออ <laughs> ไม่หรอกจะได้เป็นอีกลุคหนึ่ง
ปกติปกติไม่ร้องเลยครับ
ไม่นี่คุณหาโอกาสนี้ไม่มีนะ
ค่ะ
นี่การเมืองใหม่ไง
<laughs>
ใช่ไหมรัฐบาลพิเศษ
ค่ะ
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ครับ ขอดูเพลงก่อน
นี่นี่เลือกเพลงก่อนกำลังเลือกเพลงค่ะคุณเผ่าภูมิเลือกเพลง
ฮะ เออ ใช่ไหมท่านผู้ชมฮะขณะนี้เอ็นดูคุณเผ่าภูมินะมีเอ็นดูด้วยเฮ้ย
ค่ะ
อ่ะน้ำมันเบนซินเกือบทุกวันเบนซินก็ฟังไปโดยหลักการก็คือทำอะไรไม่ได้เพราะน้ำมันเพื่อเศรษฐกิจจริงๆมันคือดีเซลที่ผมตอบแทนเลยนะทั้งหมดนี้เพื่อการโฆษณาเท่านั้นหรือเปล่าอุ้ย
อ่าถ้าเพื่อการโฆษณาเราคงไม่ออกมาประกาศยืนยัน Digital Wallet แบบจริงจัง และเป็นทางการ และตามด้วยที่พรรคโพสต์อีกหลาย
อ่ะ
ๆ มาตรการออกมาว่าเราทำจริงในเรื่องของ
อ่ะ
ค่ะ
เศรษฐกิจของการบริหาร
อันนี้ไม่ใช่แค่การโฆษณาทำจริงนะ
เราออกมาประกาศยืนยันแบบเป็นทางการ
อืมอ่ะ
เราใช้คำนี้
เพลง
ค่ะ
โอเค เพลง ขอเพลงรักคงยังไม่พอแล้วกันครับ
โอ้
เสือธนพล
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลย
นะคะของพี่เสือของพี่เสือธน
โอเคเอาแบบสั้น เอาแบบสั้นสั้นนิดเดียวเนาะ
แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
พล ได้เลยค่ะ
กล้องต้องจับนะ
เดี๋ยวให้ทีมงานปริ้นเนื้อให้ไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้วครับ
อ๋อ ได้เนื้อแล้วนะคะ
เอาเลยฮะ
ค่ะ
บทชีวิต คือบทละครที่สวรรค์กำหนด ได้บทที่เหี้ยมโหด เฝ้าโทษตัวเอง ก่อนจากหากได้ลา ปัญหาฉันคงทุเลา เพียงได้สบตาทุกคงบรรเทา คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอ ได้พบได้พูดให้เธอเข้าใจ ให้รู้ในใจยังรักเธออยู่ แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์ให้เธอเจ็บช้ำ เพราะรักคงยังไม่พอ พอแล้วครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
เป็นยังไง
ผิดคีย์หลงหลงขึ้นลงเต็ม
นี่ ไม่มันมีสูง
ค่
ที่
อันนี้เป็นเรื่องปกติที่ดีกว่าน้องเยอะ
ะ อาใช่ค่ะ
โอ้ย
ใช่ไหมไว้มีโอกาสมาคุยกันเป็นเรื่องๆนะฮะขอบคุณมากเช้าวันนี้
ไม่ใช่ ได้ครับยินดีครับยินดียินดียินดีตอบได้เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณไบร์ทคุณ
ะ
มากนะฮะ
สรยุทธครับสวัสดี
น้องไบรท์
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆที่มาร่วมรายการและนี่คือนโยบายซึ่งยืนยันว่าไม่ใช่คำโฆษณา
ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
เป็นสิ่งที่จะทำ
สิ่งที่จะทำจริง
รอเป็นรัฐบาลครม.นัดแรกรอดูเลยนะฮะ
ครับ
อ่ะขอบคุณมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ